เตรียมเตรียมความ จากไกลๆ สัญญาณครั้งที่สองก็เตรียมความพร้อม โพธิยาโมเลสัก โยปโม เอนังตา อามาตาเจ ตาจิ อามังปริติเตปะทาตินา ครับก็ขอขอบคุณนะครับแก่ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับอ่าใครจะรอดต้องจ้างเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับเออ ตอนนี้ วัดพระธาตุเมืองก็ได้ผ่านไป ด้วยความเรียบร้อยด้วยบรรยากาศที่ครึกครื้นนะครับอากาศ วิ่นแปดคนคนละหมื่นแปดหมื่นที่ไหน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ